สวัสดีตอนเช้าครับ ก็วันนี้วันที่ 18 นะครับ หลวงตากำลังเดินผ่านอำเภอเชียงคานนะครับ อำเภอเชียงคาน ตอนนี้ประชาชนพุทธศาสนิกชนรอรับ หลวงตาเยอะแยะมากมายทั้งสุดทั้งอำเภอแน่ๆวันนี้ถ้าดูผมวิ่งผ่านจากออกจากวัด หอสองนางนะครับ วัดหอสองนางท่านออกมาตั้งแต่ 7:40 น.ตอนนี้ยังไม่ผ่านอำเภอเลยแค่หัวอำเภอเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับดูบรรยากาศ เด็กตัวเล็กๆ สวัสดีลูกสวัสดีจ้า อนุโมทนาบุญด้วยนะลูกนะโอ้น่ารักมากเลยครับสวัสดีครับน่ารักจังเลยลูกเป็นเด็กดีนะลูกนะเดี๋ยวหลวงตาก็มาแล้วลูก ครับ โอ้ เห็นน่ารักมากเลยครับ น่ารักมากเลย สวัสดีครับกระเป๋าสตางค์อย่าใส่ให้หลวงตานะครับกระเป๋าสตางค์ท่านไม่เหยียบให้เด้อครับเด้อ จ้ากระเป๋าสตางค์เอาออกนะครับ จ้า ตังค์ไม่ต้องถวายนะหลวงตาไม่รับปัจจัยนะ ครับไม่เคาะครับไม่เคาะ กระเป๋าสตางค์หมวกลอตเตอรี่โฉนดที่ดินนะครับท่านไม่เคาะให้นะจ้า
เป็นเยี่ยมของพระเจ้าดิ
พี่น้องอำเภอเชียงคานนะครับกำลังจับจองที่นั่งรอรับหลวงตาอยู่ครับผม เดี๋ยวให้ดูยาวๆนะครับอาจจะไม่เจอหลวงตาเพราะว่าเยอะมาก ถ้า แบตหมดนะครับแบตหมดสวัสดีลูกโอ้ยตัวเล็กกี่เดือนแล้วครับเนี่ย9 เดือนแล้วเอ้ยมองหน้าแป๊วเลย อันนี้ก็มาด้วย สวัสดีครับกระเป๋าสตางค์ไม่ให้ท่านเคาะให้นะท่านไม่เคาะนะครับจ้าจ้า สวัสดีครับคุณแม่มารอรับหลวงตาเหรอครับคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
86ค่ะ
86 ปีโอ้แล้วรู้จักหลวงตาบุญชื่นได้ไงครับ
โอ้ยบ่ฮู้ได้ยินคุณนนท์คุยเว้า
โอ้คุณแม่บอกว่าเสียงล่ำลือคนพูดเยอะแยะมากมายเนาะ
ว่า
เหรอแต่เคยเห็นรูปหลวงตาไหม
บ่เห็นนะเห็นออกแต่โทรทัศน์
โอ้เห็นออกแต่โทรทัศน์เนาะเลยอยากมาเนาะ
มา
อ๋อวันนี้ได้เห็นท่านแล้วเดี๋ยวท่านก็ผ่านมา
แม่บ้านเฮาก็อยู่นี่เด้
โอ้แม่บ้านอยู่นี่เนาะ โอเคเลยครับอยู่นี่เองครับผม เนาะสาธุนะคุณแม่เด้อครับถ้าคุณแม่ยกไม่ได้คุณแม่ก็จับมือข้างหนึ่งพนมมือข้างหนึ่งเหมือนเรากรวดน้ำก็ได้นะแม่เนาะจ้าแค่นั้นเองนะครับกระเป๋าสตางค์นั้นไม่เคาะปัจจัยไม่รับนะครับไม่ต้องถวายท่านเด้อ ครับสาธุครับ อย่าลืมปลดผ้าด้วยนะจ้าจ้าจ้า สวยครับเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเวลาหลวงตามาเข่าให้ห่างประมาณสักคืบหนึ่งนะครับห่างผ้าที่ท่านจะเหยียบนะ ห่างสักคืบหนึ่งพอดีครับประมาณนั้นนะครับได้ อย่าชนผ้านะครับ ผ้าที่จะให้ท่านเหยียบห่างเข่าสักคืบหนึ่งนะครับ จ้า กระเป๋าสตางค์เก็บไปด้วยเด้อท่านไม่ข้อให้นะ ตังค์ไม่รับนะครับไม่ต้องถวายปัจจัยหลวงตานะครับ สวัสดีครับโอ้โหนี่เยอะเลยที่นี้วัดอะไรครับ
วัดป่ากลางค่ะ
วัดป่ากลางเหรอครับอ๋อ
ค่ะ วัดป่ากลางค่ะ
เมื่อวานท่านเดินไม่ถึงกลัวจะคนจะเยอะก็เลยเข้าพักที่วัด เชียงคานก่อนครับ
ว่าช่วงบ่ายมันร้อนเนาะ
ถ้าคนเยอะกว่าจะถึงก็อาจจะช้าเพราะท่านพักผ่อนน้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เช้านี้ก็มาแล้ว
ค่ะ
น่าชื่นใจนะครับวันนี้กระเป๋าตังค์ท่านไม่เคาะเด้อเวลาท่านมาไว้ข้างหลังนะครับ ครับครับผม ตังแบงค์อย่าซ่อนไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวบางคนเอาตังค์ให้ท่านเหยียบไว้ข้างล่างก็มี อันนี้ฝั่งหน้าวัดนะครับเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆ ให้ผู้ชมได้ดูนะครับ สมาชิกได้ดูนะครับนี่ดูตั้งกล้องรอก็มีดอกไม้ สาธุบุญทุกท่านทุกคนนะครับสาธุครับสาธุ ครับ คุณแม่ติดต่อกำลังประสานลูกหลานอยู่มาหรือยัง สวยครับสวย ให้ดูนะครับ เยอะเยอะ เยอะสาธุนะครับทุกท่านทุกคนนะครับสาธุมารอหลวงตา ครับ เสื้อที่มีซิปก็ขยับดูซิปด้วยนะครับเผื่อว่าซิปมันหนามันยาวเดี๋ยวจะปักเท้าหลวงตาเนาะ จ้า เอาวางเรียบๆเดี๋ยวหลวงตาสะดุดนะครับ วางเรียบๆเลยถ้าวางสูงๆเดี๋ยวกลัวหลวงตาสะดุดนะครับวางเรียบๆครับ ครับ อันนี้วัดป่ากลางนะครับ วัดป่ากลางก็เป็นบริเวณที่ หลวงตาจะมาพักเมื่อคืนนะครับ แต่ว่า ดูประชาชนเนี่ยครับถ้ามาเมื่อวานก็คือคงจะถึงอาจจะถึงมืดอะกว่าจะผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ พี่น้องประชาชนค่อนข้างจะเยอะพุทธศาสนิกชนนะครับรอรับเยอะมาก ให้ดูทางนี้นิดนึงตอนนี้ก็มีมารอรับหลวงตาเหมือนกันอ๋อเป็นระเบียบเรียบร้อยสาธุครับสาธุ หมวกหลวงตาไม่เคาะให้เด้อครับเด้อกระเป๋าตังค์ไม่เคาะนะกระเป๋าตังค์ไม่เคาะ โลโก้ถ้ามีธงชาติหลวงตาไม่เคาะให้นะครับ ถ้ามีธงชาตินะ ต้องเอาธงชาติไว้นิดนึงครับ
มาแม่มาแม่เจ๊เอามาจ้ะ เอามานั่งนำกันเนี่ย
ก็ดูพุทธศาสนิกชนแล้วก็สวัสดีครับคุณแม่มารอหลวงตาแต่กี่โมงครับ มารอหลวงตาแต่กี่โมง
โมงหนึ่งแล้วค่ะ
เหรอมาแต่เช้าเลยเคยเห็นหลวงตาไหม
ไม่เคยค่ะ
เคยเห็นรูปหลวงตาไหม ยังไม่เคยเลยแล้วมาได้ยังไงเนี่ย
คนอยู่ใกล้
ฮะโอ้ประชาสัมพันธ์เอ้าทำไมพูดง่ายจังประชาสัมพันธ์ก็มาเลยเหรอ <laughs> โอ้อยากธรรมะธรรมโมได้ยินพระธุดงค์มาก็เลยมาเนาะ โอ้สาธุด้วยนะครับสาธุสาธุ น้ำอย่าเพิ่งแก่นะให้หลวงตาเคาะให้ก่อนนะครับค่อยแก่นะเป็นน้ำมงคลนะ
แกะ
อ๋อเคาะแล้วค่อยแก่เด้อมันจะยกยากถ้าแก่ไว้ท่านไม่เคาะก็ไม่เป็นมงคลอยู่ดีแหละเนาะ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะบอกน้องๆใหม่นะครับ น้ำอย่าเพิ่งแก่ให้ท่านเคาะก่อนค่อยแก่นะจะเป็นน้ำมงคลนะครับเด้อ ครับ น่าจะมาถึงแล้วล่ะนะครับน่าจะมาถึงแล้วคลิปนี้คงดูยาวๆนะครับ ก็มีเจ้าที่มาอำนวยความสะดวกให้สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณที่ดูแลหลวงตานะครับ มาแล้ว <sighs> ย้อนย้อนย้อนเหนื่อยกระเป๋าสตางค์หลวงตาไม่เข้าให้นะลูกนะ ประนมมือก้มหัวอย่างเดียวก็ได้ครับที่มีก็ยกได้เลยครับมีน้ำอย่าลืมจับน้ำนะครับถ้ายกไม่ได้คุณพ่อตั้งนี้ก็ได้ครับนี่เลยวางนี้ก็ได้ครับโอเคแล้วก็พนมมืออย่างเดียวก็ได้ทีนี้จับอันนี้ข้างหนึ่งนะครับ โอเคถูกต้องครับสาธุนะครับ แล้วดูหลวงตาสักนิดหนึ่งนะครับ มาแล้ว กำลังมา
เอามาเลยครับมาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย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 
ยกขึ้นนะครับ ของที่จะถวายให้หลวงตานะครับยกขึ้นสูงๆแล้วนั่งตัวตรงๆนะครับ
เข้ามาเลยครับเข้ามาครับ
ไม่ต้องโน้มตัวมาข้างหน้านะครับ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
เพราะว่าหลวงตาจะเหยียบผ้าไม่ได้จับน้ำไหมครับ ยกขึ้นครับ ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นครับ ยกขึ้นสูงๆแล้วนั่งตรงๆครับ
มาแล้วครับหลวงตามาแล้ว
แม่ยกไม่ไหวเอามือแตะไว้นะครับ ของที่จะถวายนะครับ
ถวายให้หมดก่อนแล้วค่อยแบ่ง
ยกได้ยกนะครับ
ถ้ายกไม่ไหวก็แตะไว้ครับแตะ
ยกขึ้นครับ
อันนี้มือจับไว้นะครับได้จับไว้
ไว้ครับ
จะถวายนะครับ ยกขึ้นสูงๆนะครับ ยกไม่ไหวเอามือแตะไว้
ครับแตะไว้ครับยกไม่ไหวเอามือแตะไว้นะครับยกไม่ไหวเอามือแตะไว้แล้วค่อยมาแบ่งนะครับ
เอามือแตะไว้ไม่ต้องโน้มตัวมาข้างหน้านะครับเพราะว่าหลวงตาจะ
ครับถวายก่อนแล้วค่อยแบ่งทำน้ำมนต์นะครับ
เดินเร็วหน่อยครับผู้หญิงเดินเร็วหน่อยครับ
ขอความร่วมมือนะครับ
ครับอย่าใกล้หลวงตานะครับ
น้ำมนต์ครับก็แกะไปเลยครับ
ไม่ต้องโน้มไปข้างหน้านะครับหลวงตาเหยียบผ้าไม่ได้นะครับถ้าโน้มตัวไปข้างหน้า
ครับผม ครับ ถวายเสร็จแล้วใครจะทำน้ำมนต์ก็แกะไปนะครับถวายให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยแกะแบ่งครับ
อย่าเพิ่งแก่เด้ออย่าเพิ่งแก่
แกะตอนนี้ครับ
ท่านข้อก่อนนะครับเด้อ
ก่อนครับ
กระเป๋าไว้ข้างหลังนะครับไว้ข้างหลัง
ขอความร่วมมือให้นั่งตัวตรงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราโน้มตัวมาข้างหน้าเนี่ยหลวงตาจะเหยียบผ้าไม่ได้นะครับ
มาจากไหนมาจากไหน
สวัสดีค่ะ
ตลอดนะ
ตลอดค่ะแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ยกครับยกได้ยกนะครับ
ยกครับ
ยกครับยก
ในกระเป๋ามีอะไรครับ
ยกครับยก
น้ำอย่างเดียวเนาะโอเคสาธุครับสาธุ
ยกขึ้นนั่งตรงๆนะครับ ไม่ถอดหมวกหลวงตาไม่เคาะนะครับต้องถอดหมวกนะครับ ถอดหมวกด้วยนะครับ ครับ ยกของขึ้นแล้วนั่งตัวตรงๆนะครับ
ดูนี่อำเภอเชียงคานนะครับ ผ่านอำเภอพอดีเลย นะครับก็เดี๋ยวให้พวกเราดูยาวๆเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้เพราะคนเยอะครับบางคนยกทันบ้างไม่ทันบ้าง ก็สื่อสารก็ค่อนข้างจะทำงานหนักพอสมควรเพราะว่าพี่น้องสาธุชนเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับจับนะจับนะ จ้าเตรียมไว้เลยครับเตรียมไว้เลยอันนี้ของใครเอ่ย เดี๋ยวมาเนาะ
ถอดหมวก หลวงตาไม่เคาะนะครับถอดหมวก
ยังไม่ต้องแกะครับถวายก่อนค่อยแกะเด้อน้ำ ให้ท่านเคาะก่อนค่อยแกะนะน้ำเป็นน้ำมงคลให้ท่านเคาะก่อนนะครับ จะแกะเป็นน้ำมงคลเดี๋ยวค่อยแกะหลวงตาเคาะจะแกะกลับบ้านหรือไม่แกะก็ได้ครับคุณแม่ หลวงตาเคาะก่อนโอเคจ้าเดี๋ยวท่านเคาะให้อยากเป็นน้ำมงคลค่อยแกะทีหลังนะ
โทรศัพท์เอาออกครับ
อยากจะเป็นถือไปเป็นน้ำมงคลที่บ้านค่อยแกะทีหลังนะครับ
ถวายก่อนแล้วค่อยแกะ
ให้ท่านเคาะให้ก่อนเด้อ จ้าจ้ายังไม่ต้องแกะ
ที่จะถวายนะครับ
ยกไม่ไหวเอามือแตะ
มือจับไว้เฉยก็ได้ครับ โอเคครับใช่
เพราะว่าหลวงตาจะเหยียบผ้าไม่ได้นะครับถ้าเราโน้มตัวมาข้างหน้าท่านต้องหลบออกนะครับ ยกขึ้นครับ
ผู้ชายยกขึ้นเลยครับผู้ชายยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยครับยกได้ยกเลย
ยกขึ้นไม่ต้องก้มหน้าครับไม่ต้องก้มหน้า
นั่งตัวตรงๆแล้วยกขึ้นนะครับของที่จะถวายนะครับถวายของผมยกขึ้นให้เหนือหัวไว้นะครับ
ครับยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้น
ยกไม่ไหวเอามือแตะไว้นะครับได้ ครับ ไม่ต้องโน้มตัวมาข้างหน้านะครับขอความร่วมมือนะครับ เพราะว่าหลวงตาจะเหยียบผ้าไม่ได้นะครับถ้าเราโน้มตัวมาข้างหน้า ยกน้ำขึ้นยกน้ำถวายยก
ครับถวายยกขึ้นนะครับยกไม่ไหวเชิญขึ้นเลยนะครับยกไม่ไหวเชิญขึ้น เชิญขึ้นเลยนะครับเชิญขึ้นแล้วจับไว้
ของที่จะถวายนะครับ ยกขึ้นนะครับอะไรยก ได้นะครับของไม่ได้ไม่วางขึ้นแล้วเอามือแตะนะครับ
บางคนก็อยากถ่ายรูปถวายไม่ทันก็มีโอ้ยเนาะศรัทธาจริงๆครับศรัทธาจริงๆดูแล้วปลื้มใจนะปลื้มใจ ปลื้มใจแทนหลวงตาหลวงตามาแบ่งบุญมาบอกบุญนะครับ แบ่งบุญบอกบุญครับ
อย่าโน้มตัวมาข้างหน้านะครับ
แตะครับแตะแตะแตะก่อนแตะก่อนครับแตะไว้เฉยๆจับไว้โอเค
เก็บผ้าเลยครับเก็บผ้าเลยเก็บผ้าเลยครับเก็บผ้า
เอามือแตะไว้ครับ เอามือแตะไว้ครับครับผม
ท่านมาบอกบุญน้ำก็ไปมอบให้วัดมอบให้โรงเรียนนะครับมอบให้วัดมอบให้โรงเรียนครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นสะพานบุญต่อครับ เป็นสะพานบุญต่อนะครับ
นั่งตัวตรงๆครับ
เป็นสะพานบุญครับ ทุกท่านทุกคน
เอามือแตะไว้ครับยกไม่ไหวเอามือแตะไว้นะครับเวลาถวายหลวงตานะครับ
เอาเนี่ยหนึ่งคนเล็กเดี๋ยวกันเดียวลูกเด้อเนี่ยตัวคนนี้เดี๋ยวกัน
นั่งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆนั่งตรงๆอย่าโทษครับนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆ
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถมาเอาขึ้นรถหน่อย
นั่งตัวตรงๆนะครับนั่งตัวตรงๆ
ยก
นั่งตัวตรงครับ
เอาวางซ้อนกันครับเนี่ยก็จะถวายครับ ขอความร่วมมือนะครับอย่าโน้มตัวมาข้างหน้านะครับเพราะว่าหลวงตาจะเหยียบผ้าไม่ได้
น้ำเอาได้อย่างไม่มีขวดแต่ก็เป็นน้ำมันครับแล้วก็ที่เหลือวางไว้เลย
มันเยอะขึ้นรถเลยค่ะขึ้นรถเลย
น้ำน้ำอย่างไม่มีขวดเป็นน้ำมันได้นะครับน้ำอย่างไม่มีขวดเป็นน้ำมันได้นะครับ
ยกไม่ได้เอามือแตะนะครับยกไม่ได้เอามือแตะไว้
ปัจจัยออกปัจจัยออก
แต่ไว้ก็พอค่ะแต่ไว้ก็พอไม่ต้องเหยียบนะคะ ถ้าจะให้เหยียบต้องปูก่อนนะคะ
เก็บผ้าเลยครับเก็บผ้าเอาไว้บนน้ำมันต์นะครับ
ปัจจัย คุณยายเก็บนะอย่าให้ใครนะครับเก็บไว้นะไม่ถวายนะครับไม่ถวายตังค์นะครับเก็บนะมอบให้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องมอบนะครับ เก็บไว้เลยครับ
ทำหนาวไปด้วย
ก็มีคนถวายปัจจัยหลวงตานะครับก็บอกให้คำแนะนำไปแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะอาบัตินะครับท่านไม่รับ เมื่อกี้เห็นอยู่ เจ้าหน้าที่ก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ยาวๆ ฮะ อะไร
เก็บผ้าเลยครับเก็บผ้าเลยเป็นน้ำมันก็ได้ เก็บไว้นะหลวงตารับแล้วนะ
จับครับจับน้ำจับน้ำคุณยายจับน้ำถวาย จับน้ำถวายครับ สาธุครับสาธุคุณยายก็แนะนำแล้วนะ คุณยายก็ตื่นเต้นนะครับ
อย่าก้ม
นะครับตรงๆนะครับ
ตรงๆนะครับยกขึ้นตรงๆนะครับ ยกขึ้นตรงๆนะครับ อย่าก้มครับอย่าก้มครับ วางเลยครับวางเลยครับวางเลยวางเลย
นั่งตัวตรงๆนะครับขอความร่วมมือ
อันนี้เป็นน้ำมนต์เลยครับเป็นน้ำมนต์เลยครับ
อย่าโน้มตัวมาข้างหน้าเพราะว่าหลวงตาจะเหยียบผ้าไม่ได้นะครับแม่ต้องนั่งตัวตรงๆนะครับ
ให้ดูบรรยากาศนะครับ เจ้าที่ก็ช่วยเยอะนะครับทำงานหนักนะครับ แต่ละคนแต่ละคนแม่ชีขาว แม่ชีขาวนะครับ ให้คำแนะนำทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งอะไร เพราะว่าประชาชนเยอะมากศรัทธาหลวงตานะครับ ดูนะครับ
ยกขึ้นนะครับ
อันนี้จะเป็นคลิปยาวๆนะครับอาจจะสุดเลยนะครับ อาจจะสุดจน <laughs> แบตเครื่องนี้จะน้อย
จับไว้ครับจับไว้ครับน้ำที่จะถวายจับไว้ครับจับไว้ไม่ต้อง
เก็บผ้าเลยครับจะมีคนมาเก็บเอาเก็บเป็นน้ำมันอันหนึ่งนะครับพี่เต้ง เก็บเสื้อผ้าเลยครับ เก็บเสื้อผ้าเลยครับ
เอามือแตะไว้ครับครับยกไม่ไหวเอามือแตะไว้นะครับนั่งตัวตรงๆนะครับ
เอาน้ำซ้อนกันเลยคุณพี่น้ำซ้อนกันไว้จ้าจ้า
ยกขึ้นนั่งตัวตรงๆ
จับน้ำจับน้ำ
ข้างหน้านะครับนั่งตัวตรงๆครับ
ก็หลวงตามาก็ตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> ครับ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลอำนวยความสะดวกสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอความร่วมมือนะครับ นั่งตัวตรงๆนะครับแม่อย่าโน้มตัวมาข้างหน้านะครับ
กระเป๋า
อย่าโน้มตัวมาข้างหน้า
เห็นกระเป๋าข้างหน้าอย่าเหยียบเลยลูกเด้อ
อย่าโน้มตัวมาข้างหน้าเพราะว่าหลวงตาจะเหยียบผ้าให้แม่ไม่ได้ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ยกขึ้นนะครับของที่จะถวาย
ยกน้ำยกน้ำครับจับน้ำครับ
สูงครับครับขอบคุณครับ
อย่าลืมจับน้ำนะครับเด้อ น้ำจะเป็นมงคลต้องติดกันนะครับเอาน้ำติดกัน อย่าเพิ่งแก่นะอย่าเพิ่งท่านเคาะให้แล้วค่อยแก่นะครับ ถ้าแก่แล้วท่านไม่เคาะก็ไม่เป็นมงคลเหมือนเดิมนะครับต้องเคาะก่อน
เตรียมยกนะครับ ยกไม่ได้เอาวางชิดนะครับถ้าสองชิ้นเอาวางชิดครับเอาวางซ้อนเลยแม่วางซ้อนแล้วเอามือแตะไว้ครับ
ช่วงนี้ผมแทรกไม่ได้ <laughs> ต้องเดินอย่างนี้นะครับ แมสไม่เหยียบด้วยครับเด้อเก็บแมสเด้อเก็บแมสเก็บแมส
แมสไม่เหยียบ
แมสไม่เหยียบหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยหมวกนะครับกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ก็ไม่เหยียบนะครับ
ขอความร่วมมืออย่าโน้มตัวมาข้างหน้านะครับเพราะว่า ตัวตรงนะครับ ต้องนั่งตัวตรงๆนะครับผม ครับทำผ้าขึ้นไป ผ้าขึ้นไปอย่างนี้ลงจาก
โอ้คุณยายกราบก่อนนะครับ เป็นที่น่าชื่นใจของเราชาวพุทธ เจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยนั้นไม่
ค่ะไม่เหยียบค่ะเอาวาง
ตอนนี้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไม่ทันก็รีบเลยครับตอนนี้รีบเลย รีบเลย
ขึ้นรถก่อนไหม เนี่ยขึ้นรถก่อนไหม
อันนี้เขาให้ขึ้นรถแดง
รถคันนี้ของหลวงตาน่ะ
ไม่เป็นไรขึ้นรถแดงจ้ะ มาแล้วครับ ได้จ้าเอาเทิร์นกันคุณแม่เอาเทิร์นกันเอาซ้อนกัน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 แล้วก็เอามือแตะนะซ้อนกันแล้วมือแตะนะครับซ้อนกันแล้วมือแตะอันนี้น้ำเป็นน้ำมงคลแตะนะครับคุณแม่มาแล้วนะครับคุณแม่ไม่ทันแล้วนะครับเร็วๆนะครับ ไม่ทันแล้วนะครับเร็วๆครับเอาซ้อนกันซ้อนกันติดกันไว้ติดกันไว้ครับ ของใครเอ่ย อันนี้ของใครครับ คุณยายคุณยายคุณยายบอกเขาหน่อยจับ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 
ถวายเลยครับ
ถ้าถวายจับเลยนะครับ น้ำให้ติดกันเด้อน้ำให้ติดกันเด้อน้ำมงคลให้ติดกันเด้อถ้าเป็นน้ำมงคลให้ชนไว้ท่านเคาะแล้วให้หยิบนะครับ
อันนี้ยกได้ยกครับ ยกได้ยกเลยครับยกได้ยกนะครับ ยกได้ยกนะครับขอความร่วมมือนะครับยกขึ้นสูงนะครับถวายของสงฆ์ต้องยกขึ้นที่สูงเหนือหัวไว้นะครับตัวตรงๆนะครับ
คุณยายคุณยายเอามือแตะก็ได้ครับเอามือแตะเอามือแตะนี่ก็ได้เดี๋ยวนะครับใช่ครับใช่ใช่สาธุครับคุณยายสาธุ สาธุครับคุณยายโอ้โห โอเคดีคุณยายอยู่
นั่งตัวตรงๆ
สาธุ
ถ้าเกิดเราโน้มตัวมาข้างหน้าหลวงตาเหยียบผ้าไม่ได้นะครับขอความร่วมมือคุณแม่ด้วยนะครับ แม่ต้องยกน้ำขึ้นนะครับ แม่นั่งชิดผ้าไปแม่ต้องถอยอีกนะครับ
จ้ะ
อยากให้มันเหยียบนี่เลย
เหยียบเลยคุณแม่ต้องถอยหน่อย
ชิดผ้าหลวงตาจะไม่เหยียบนะครับแม่ต้องขยับออกจากผ้า ครับ
หมวกไม่เหยียบครับหมวกไม่เหยียบ
หมวกถอยนะครับหมวกเอาออกนะครับ เอามือแตะไว้ครับแม่เอามือแตะน้ำไว้โอ้
ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวกครับถอดหมวก จะให้ท่านเคาะต้องถอดหมวกนะคุณ ใช่ ถ้าไม่ถอดหมวก <laughs> ไม่เคาะครับ โอเคสาธุครับสาธุ เดี๋ยวจะย้อนดูบรรยากาศนะครับทีนี้ เพราะว่ารถผมอยู่ไกลแล้ว <laughs> รถผมอยู่ไกลแล้ว รถผมอยู่ไกลแล้ว จ้าสาธุนะครับสาธุครับ นี่ดีใจดีใจดีใจได้กราบหลวงตาแล้วดีใจแล้วดีใจแล้ว ดีใจ คุณยายสวัสดีครับคุณยายคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
84
84พรุ่งนี้85แล้วเหรอโอ้สาธุอายุมั่นขวัญยืนดูแลลูกหลานตลอดไปนะคุณยายนะ
หลานก็ให้อยู่เย็นอยู่
สาธุสาธุโอ้ดีใจจังเลยคุณยายให้พรสาธุคุณยาย <laughs> ฝากพรนี้ให้กับสมาชิกทุกคนด้วยนะครับ ที่ดูช่องนะครับ สาธุครับสาธุดีใจจังเลยไปหาคุณยายครับ สวัสดีครับ นี่บรรยากาศเป็นที่น่ายินดีครับผม ดีใจ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆ ไม่สั้นแล้วครับ คลิปนี้น่าจะยาวกว่าทุกคลิป ยังไงถ้าดู ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ผมต้องเดินย้อนกลับไปไกลๆไปเอารถอีกทีนึง เพราะว่ามานี่ก็ไกลมาก เจ้าหน้าที่เยอะครับวันนี้เจ้าหน้าที่เยอะ เจ้าหน้าที่เยอะ โอเคครับวันนี้คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย ผมจะลงให้แล้วถ้ายาวไปก็อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ติดตามหลวงตามายาวนานเหมือนกันเนี่ย ตามกี่วันแล้วครับเนี่ย4 วันโอ้โห ตามให้เด็กๆนะฮะ ให้ดูบรรยากาศโอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับก้องสุริยาชาแนลนะครับ ขอให้ท่านอนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็ได้บุญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ